เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำลับกันนะครับ ไปตอนนี้นะฮะเราเหลืออีกถ้ำหนึ่งก็คือถ้ำนี้นะฮะที่เป็นถ้ำลับ ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วมันจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับ มันมืดมากนะครับต้องระวังนะฮะ ถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำเรืองแสง
นี่มีไดโนเสาร์อ่ะ
ระวังนะ
ไดโนเสาร์
ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นเมืองเรืองแสง เมืองเรืองแสงนะครับ ในถ้ำเนี่ยเข้ามาก็จะมีสีสันสวยงาม
ดูมีไดโนเสาร์นะ
แม้แต่ไดโนเสาร์ก็ยังเรืองแสงนะฮะโอ้ คือสีสันสวยงาม ฮะ
ร้องแล้วอ่ะ
ไป
เอาแล้วอ่ะ
เอา
ตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาเพื่อนๆด้วย
ไม่มีคนเลยไปเราไปดูกัน ไปนะครับ โอ้ น้องภูมิกลัวนะตอนนี้ อ๋อไดโนเสาร์ตัวนี้มันร้องนะครับ โอ้โห ไป ไปไป โอ้โห นี่ มีไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ ขยับได้ด้วย โอ้ my god นี่นะครับ โอ้ นี่ก็ไดโนเสาร์ นี่ก็ไดโนเสาร์โอ้ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเหมือนที่นั่งของพระราชานะ โอ้นี่มันหัวไดโนเสาร์นี่ ขนาดฟันมันยังเรืองแสงเลย ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยที่น้องภูมิจับอยู่นี่มันคือไดโนเสาร์นะ
อะไรแสงด้วยนะ
มันเรืองแสงหมดเลยที่เนี่ยทุกอย่างเรืองแสงหมดแล้วนี่ห้องลับอะไรอีกอะเนี่ยโอ้ มันมีหลายชั้นมากเลย โอ้ my god อุ้ย อันนี้มันดวงดาวกาแล็กซี่เราหลุดโลกมาแล้วเหรอเนี่ย หรือว่านี่มันคือโลกของไดโนเสาร์ เรามองเห็นดวงดาวแบบชัดๆเลยนะ โอ้โห
เฮ้ย พ่อเขาเป็นแสง
มัน
ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เรืองแสงหมดเลยแล้วนี่เราอยู่ใน กาแล็กซี่ไดโนเสาร์หรือเปล่านี่มันดาวนี่ โอ้ อะไรนะ
ดึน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 
เจออะไร
ดึนดึน
เอ้าโอ้ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อนั่นเองนะคะใครอยากมาดูแบบนี้ก็มาที่นี่ได้เลยฮะ โอเค เอ้า นี่ออกมาร้านของเล่นได้ไงเนี่ย